สองถึงสาม วันที่ผ่านมากรมอุตุนิยมวิทยาออกมาบอกเตือนวาตภัยนี่
ใช่ครับ ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะครับก็ได้มีการสั่ง เก้า อำเภอประกาศพื้นที่ประสบวาตภัยเหตุพายุฤดูร้อนนะครับ โดยมีการย้ำอปท.สำรวจบ้านเรือนเสียหายเพิ่ม พร้อมประสานแม่ทัพภาคที่ สาม ในการขอกำลังพลช่วยซ่อมแซมครับ หลังเหตุการณ์พายุฤดูร้อนช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาครับ มีพายุพัดถล่มหลายอำเภอของจังหวัดพิจิตร วานนี้เองครับ นายอดิเทพกมลเวชผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร พร้อมด้วยนางสาวประภัสสรศรีสมุทร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตร นายสายันกาวีวงศ์หัวหน้าสำนักงานปภ.พิจิตร นายอำเภอสากเหล็กนะฮะ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่ตำบลคลองทราย อำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตร ซึ่งเสียหายในลักษณะที่หลังคาเป็นสังกะสีถูกลมพัดเปิดไปทั้งหลัง และสังกะสีที่เปิดนะฮะสังกะสีนะครับเป็นชายคาถูกลมพัดเสียหายครับ
นอกจากนี้ในช่วงบ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพิจิตรนะครับได้รายงานผลการสำรวจความเสียหายจากพายุฤดูร้อนดังกล่าวพบว่ามีบ้านเรือนประชาชนและสิ่งปลูกสร้างได้รับความเสียหายจำนวน เก้า อำเภอด้วยกันไล่เลียงไปตามนี้นะครับอำเภอทับคล้อสากเหล็กวังทรายพูนสามง่ามโพทะเลดงเจริญบางบุญนาคอำเภอเมืองพิจิตรและตะพานหินรวมสามสิบสองตำบลหนึ่งร้อยสิบแปดหมู่บ้านรวมทั้งสิ้นกว่า สี่ร้อยสามสิบ หลังคาเรือนโรงเรือนเสียหาย เก้า แห่งวัดและโรงเรียน สี่ แห่งทั้งนี้ครับโชคดีมากเหลือเกินที่ไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตสำหรับการช่วยเหลือเบื้องต้นครับแต่ละอำเภอร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านเร่งสำรวจความเสียหายเพิ่มเติมพิจารณาให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยตามอำนาจหน้าที่และระเบียบราชการทั้งนี้ครับมีการขอความอนุเคราะห์ไปยังพลโทประสานแสงสิริรักษ์แม่ทัพภาคที่สามโดยตรงนะครับเพื่อขอสนับสนุนกำลังพลเข้าช่วยซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนที่รับความเสียหาย